นี่จะบอกว่าลูกค้าเราเนี่ยก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะไปถึงที่วัดแล้วค่ะ หลวงพ่อมาสั่งนะคะ ไม่ใช่หลวงพ่อเป็นหลวงพี่นะคะ มาสั่งงานจัดงานในวัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นงานของหลวงพี่ ห้าจี นะคะ ชื่อนาแปงวัดอะไรนะคะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าสั่งถ้วยรางวัลไปแล้วกว่าร้อยกว่าใบนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันตอบรับดีมากนะคะอาทิตย์นี้ก็เลยมาสั่งเพิ่มอีก แปดสิบ ใบค่ะ เป็นงานฟุตบอลนะคะหรือว่าฟุตซอลนะคะ อันนี้เป็นถ้วยพลาสติกค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเบามากนะคะ เบาเหมือนถ้วยนี่แหละค่ะ ลูกค้ามีงบน้อยนะคะเราก็จัดให้ได้ค่ะ เป็นงานพลาสติก อันนี้จริงๆแล้วมีหลากหลายสีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีน้ำเงินนะคะถ้วยพลาสติกนะคะ เป็นแบบเรียกว่าอันนี้เป็นแบบชั้นเดียวนะคะ ใส่ข้อต่อไล่ความสูง ส่วนฐานนะคะ เป็นฐานพลาสติกผูกโบธงชาตินะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งได้แต่แต่แต่ถึงราคาจะเบายังไง แผ่นเพจของเราก็อยากเต็มนะคะจัดเต็มมากๆ จะกี่สีก็แล้วแต่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบเคลือบสติกเกอร์อย่างดีนะคะ แช่น้ำจะอยู่แดดนานๆ จะแช่น้ำยังไงก็ไม่หลุดนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้ามาสั่งเรานะคะ นครศรีธรรมราช ใครเป็นแฟนคลับอยู่ที่นครศรีธรรมราช อย่าลืมไปเตะบอลที่นี่เลยนะคะ หลวงพี่ ห้าจี ครับนะคะ นี่เจ๋งป่ะอยู่นครศรีธรรมราชก็มาสั่งร้านเรานะคะ เราส่งทั่วไทยไปไกลทั่วโลกนะคะ ล่าสุดนี่กระทรวงคมนาคมของเรานะคะของประเทศเราก็มาสั่งนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะคะ ติดตามนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าลิต้าจะมาทำคลิปของประเทศลาวให้ค่ะว่าเขาสั่งอะไรเราบ้างค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านเราส่งทั่วไทยไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ